นี่ครับ ตามมาจากการสอนพอดี เฮาก็สิมาจูดให้เบิ่งนะครับผม นี่ครับอุปกรณ์นี่ ที่สองก็คือเฮามีสำลีกับลวดนะครับผม นี่มีสำลีกับลวด สำลีนี่เป็นตัวล่อให้ คันเฮาสิยิงสองบั้ง เฮาก็เอาอีกบั้งหนึ่งมาผูกใส่ก็ได้ เอาชนวนเนี่ยมันใส่กันกับสำลี แล้วเฮาก็ให้มันเนี่ยไหม้ สำลีไหม้นะครับผม นี่ครับ วิธีการก็คือ เฮาก็สิเจาะหัว เจาะหัวนะครับผม เจาะประมาณนี้ เดี๋ยวเฮาก็เจาะจัก กล้องโฟกัสมาเนาะ นี่ครับ เจาะประมาณนี้ เฮาก็เจาะออก เจาะ เจาะออกนะครับผม เจาะออก นี่ครับ เจาะ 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 นี่ครับ เจาะ เจาะแล้วเฮาก็สิจูดให้เบิ่งนะครับผม โดยมันก็สิ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็สิแฮงอยู่นะครับผม แฮงเลยทีเดียว นี่ครับ แต่ว่ามันสิแฮงอยู่จักหน่อยนะครับผม ก็เฮา คันเฮาสิให้ดีนะครับ ให้ อันนี้เฮาเป็นวิธีการสาธิตซื่อๆนะครับ ถ้างานจริงๆนะครับ สำลีนี่ สิ่งที่ขาดบ่ได้แล้วก็คือเฮาต้องหยอดน้ำมันแหน่นิดหน่อยนะครับผม หยอดน้ำมันนิดนึง เอาน้ำมันก็หยังก็ได้ น้ำมันโซล่าหรือน้ำมันกัดจั่งซี้ครับ ประมาณนี้นะครับ